ครับผมวันนี้มีตัวสามดอกหนึ่งจุดมารีวิวนะครับผม จะบอกว่าตัวนี้นี่ครบทุกอย่างนะครับผม Barrett เอ็ม สองร้อยเทพๆเลย มาดูรายละเอียดตัวละครนะครับ ลบมาทั้งหมด แปดพันสองร้อย ครับชนะ สี่พันหกร้อย ครับผมแพ้ สามพัน อัตราชนะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ kill มา แสนเก้า ครับผมตาย แสนสี่ kill death ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ headshot ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีทุกอย่างครับผมหนีลบแปดร้อยกว่าครั้งครับผม เงินมีอยู่แสนเอ็ดนะครับ point มีอยู่แสนเอ็ด cash เหลืออยู่แปดเก้าร้อยแปดสิบครับ รายละเอียดตัวละครนะครับผมมาดูปืนกันอาร์คิด พี เก้าสิบ ถาวรนี่ครบหมดนะครับ อาร์คิด พี เก้าสิบ ถาวรนี่ครับปืน นี่ครับ พี เก้าสิบ จี เอส แอล สิบเอ็ด วันสไนนะครับผมสไนเขียว Barrett เอ็ม สองร้อย ครบหมดนะครับผม svu dsr ครับผมสไนเขียว Barrett เอ็ม สองร้อย ดี เอส วี ยู dsr ครบหมดนะครับ ส่วนซองนะครับผมซองควงสเปซเงินนี้สเปซดำสเปซเงินครบหมดนะครับ keltec ซองเงินครบหมดนะครับผมซองควง ครบทั้งตัวครับผมนี่ครับปืนเกียร์อีกปืน นี่ครับปืนเยอะครับตัวนี้ ส่วนพกนะครับผมพกยูซี่อีกแล้วครับ item rare พกบอมพกโม่ดีอีเกิลครับผมอันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง เอ็ม เค ยี่สิบสามครับ มีดแฟงเบสเจ็ดวันครับผมใช้อยู่ นี่สองวันตัวละครครับเบเล่ห้าใบครับฉายาน่าจะครบทุกช่องครับผม เลือดร้อยสามสองอย่างละแปดวัน หน้ากาก จี เอส แอล เหลืออยู่สามสิบเจ็ดวันนะครับอันนี้หน้ากากทองเหลือสิบวันไอเทมครับเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวันสิบเจ็ดวันสิบสี่วันเจ็ดวันยี่สิบแปดวันเจ็ดวันหนึ่งชิ้น ไอเทมเหลือเยอะนะครับผมซื้อไปเล่นได้เลยครับผมมาดูฉายาครับฉายาครบหมดทุกช่องครับตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step สองครับเอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้หมดเลยครับ